ถ้าลูกออกกันยาเมชนะ ถ้าตุลาแซกชนะ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคน
ผมชนะแน่นอนนี่มาทำอะไรครับคุณแม่
วันนี้ก็มาฉีดยากระตุ้นปอดเด็กในท้องนะคะทุกคนเดี๋ยวฉีด วันนี้หนึ่งเข็มแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาฉีดตอนเช้าอีกหนึ่งเข็มเพราะว่าหมอเขาประเมินแล้วว่าน่าจะแบบน่าจะออกแล้วน่าจะไม่นานแล้วก็เลย
ไม่นาน
ฉีดไปก่อน
กระตุ้นเผื่อไว้เพราะว่าถ้าเกิดมันออกมาจะได้ไม่ต้องแบบ
เวลาเขาออกมาแบบจะได้แบบ อยู่ตู้หรือว่าอยู่อะไรนาน
ก็ดีเนาะเป็นการป้องกัน ถ้าเกิดออกมาก่อนก็ไม่ต้องแบบอยู่ ICU ก็คืออาจจะอยู่ตู้อะนั่นแหละ
ใช่ แต่หมอเขาก็พอฉีดยากระตุ้นมดลูกเสร็จใช่ไหมเขาก็ถามว่าเป็นไงบ้างอาการดีขึ้นหรือเปล่า
ไม่กล้าตอบเลย
ไม่กล้าตอบเพราะว่าไม่ได้ดีขึ้น เรามาพนันกันไหมว่าลูกเราอ่ะจะออกอีกกี่อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
ตุลาอ่ะแล้วเอาตุลา
ไม่เอามันไกลไปเอาอย่างนี้จริงเหรอ
เออ
งั้นถ้ามีบอกว่าออกกันยามีก็ชนะเลยดิ
ไม่จะชนะได้ยังไง
อ่ะมึงเอากี่บาท
ทั้งสมบัติทั้งหมดที่มึงมี
มึงไม่มีอะไร <laughs> ไม่เล่นเดี๋ยวนี้
ยัง <laughs> ช่วยกระตุ้นปอดเด็กก็คือถ้าเกิดคลอดก่อนกำหนด เขาจะแบบหายใจได้ดีกว่าอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ก็น่าจะสำคัญเพราะว่ามันไม่ต้องใส่สายช่วยหายใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางเคสอะออกเร็วๆเคยเห็นเขาใส่สายเยอะๆ
อย่างนี้ปะ
สรุปถ้าลูกออกกันยาเมชนะ ถ้าตุลาแซกชนะเอาปะล่ะ
ใช่ไหม
แล้วถ้าเกิดแซกชนะแซกก็ได้ถังไม้โอ๊กหนึ่งถังพร้อมเหล้าเต็มถัง
ถ้าเมย์ชนะก็จะได้ต่างหูเพชรเม็ดใหญ่อีกหนึ่งเม็ด
The next day.
So dear.
ยอดพระเจ้าง่วง
ตื่นยังไงโดนเข็มไป
แสบ ทนได้ไหมคือทนได้แหละแต่ก็ถ้าถามว่าเจ็บไหมก็คือ เจ็บแสบ
สำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ลูกแฝดนะครับก็จะมีความเสี่ยงที่คลอดเร็วคุณหมอจะประเมินแล้วก็จะฉีดยาตัวแรกของเรานะครับเป็นยาคลายมดลูกและตัวที่2ก็คือกระตุ้นปอดตัวที่2เนี่ยจะฉีดทั้งหมด2โดสนะครับห่างกันประมาณ 12-24 ชั่วโมงกระตุ้นปอดเพื่อที่ว่าแบบถ้าเกิดคลอดก่อนกำหนดขึ้นมาอย่างเงี้ยครับตัวลูกก็จะได้แบบปอดทำงานได้ดีได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยครับลดความเสี่ยงที่จะแบบใส่สายนู่นนี่นั่นเยอะอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้ยามาอีกตัวหนึ่งด้วยครับวันนี้ก็เป็นยาแรงที่แบบคลายการบีบตัวของมดลูกตอนเนี้ยกินยาคลายมดลูก3ตัวเลยวันหนึ่งแบบ20เม็ดอะเพราะว่าวันหนึ่งกินทุก6ชั่วโมง12เม็ด คลายมดลูกวิตามินอีกถ้าเกิดรวมๆแล้วก็เป็น20เม็ดอะก็คือต้องป้องกันอย่างเดียวไม่ให้มดลูกบีบตัวบ่อยๆมันจะคลอดก่อนกำหนดมันไม่ดี
เมื่อคืนไปนอนคิดๆมาละขอเปลี่ยนคำตอบสุดท้ายได้ไหม
ที่พนันกันเหรอ
เมื่อวานนึกว่าต้นเดือนไงก็เลยบอกว่าวันที่20ไปดูปฏิทินอ้าววันนี้วันที่9ที่10แล้วนี่ว่าก็เลยจะเปลี่ยนคำตอบเป็นน่าจะคลอดประมาณช่วง
เอ้า พี่ดีมารับเลยครับ มารับครับ โอเคครับ เอาที่เท่าไหร่
25ค่ะคือ
25
25 วันที่ 25โอ้ย
งั้นผม 26 <laughs> ก็สักเล่นเดือนตุลาเมเล่นเดือนกันยาโอเคไหม
อ่ะโอเคได้คือมีเล่นวันไหนก็ได้ที่เป็นกันยาถ้าลูกคลอดกันยา
เมเล่นกันยา เมได้
เมได้
ต่างหูเพชร
เดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคน
<laughs> ผมชนะแน่นอน